ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ สุดดีใจศรรามยอมให้เจอหน้าลูกชี้สัญญาณที่ดีที่ทุกคนรอคอยกำลังมา เรื่องราวดราม่าก็ค่อยๆคลี่คลายลงแล้วล่ะค่ะสำหรับปัญหาครอบครัวของติ๊ก บิ๊กบราเธอร์และหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์โดยล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้โพสต์บันทึกสุดท้ายจากแม่โดยระบุว่า ติ๊กขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ติ๊กเห็นภาพคลิปวันนี้ทำให้ติ๊กกลั้นน้ำตาไม่อยู่ด้วยความรู้สึกสุดใจ สัมผัสได้ว่าแววตาลูกรอยยิ้มของลูกมีความสุขมีความอบอุ่นมากขึ้น แววตาลูกวันนี้ส่งให้กับป๊าป๊าด้วยแววตาสีหน้ามีความสุขและหัวเราะแบบมีความสุขออกมาจากข้างในจริงๆ ติ๊กขอชื่นชมพี่หนุ่มมากๆและขอบคุณที่ดูแลลูกดีมาก ปกติพี่หนุ่มเป็นหัวหน้าครอบครัว ช่วงที่ผ่านมาทำงานแทบไม่มีวันหยุด ออกไปทำงานกลับมาเป็นเวลาที่วีจิหลับตลอด แม้อยากเล่นกับลูกยังไม่ได้เล่น ได้แต่นอนกอดและหลับกับลูก ยกเว้นวันหยุดกองคืนคิว พี่หนุ่มอยู่บ้าน ดูแลเอาใจใส่ดูแลลูกเป็นอย่างดีแบบที่ทุกคนเห็น วันนี้ติ๊กภูมิใจประทับใจและเข้าใจเห็นใจพี่หนุ่ม เพราะติ๊กเพิ่งจะคิดได้ในมุมอีกมุมหนึ่งว่าการนอนกอดลูกที่เราเคยทำมันยากนะ ถ้าเป็นพี่หนุ่มทำ เพราะทำงานดูแลลูกด้วย แม่ด้วย ดูแลทุกคนในบ้านด้วย ถือว่าเจ๋งมากๆ น้อยคนที่จะทำได้ ต้องรักลูกมากเลยทีเดียว เราเป็นแม่เรายังอายเลยว่าที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองเป็นแม่ที่ดี แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เทียบกันไม่ได้เลยกับพี่หนุ่ม ทุกอย่างเราทำผิดถึงได้เจอลูกยาก เพราะความเป็นพ่อต้องปกป้องลูกให้ปลอดภัย เราต้องยอมรับแล้วว่าวันนี้ติ๊กพูดกับเพื่อนด้วยน้ำตาจริงๆค่ะ ว่ายอมใจพี่หนุ่มจริงๆ วันนี้พี่หนุ่มดูแลลูกได้ดีกว่าเราจริงๆ เรายอมใจ ติ๊กต่างหากที่เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง มนุษย์แม่ไม่เคยได้หลับสนิท เพราะต้องคอยดูลูกผ้าห่มปิดอกไหม นอนท่าไหน หายใจออกไหม มองกลับมาถึงมนุษย์พ่อที่ต้องปรับตัวหลายเรื่องราวตอนนี้ ใจต้องแกร่งแค่ไหนถึงจะทำได้แบบนี้ การทำงานเป็นนักแสดงต้องนอนหลับที่เพียงพอ เพื่อทำงานต้องใช้อารมณ์ดีสมองดี เพราะถ่ายทุกซีนสองเรื่องพร้อมกัน พี่หนุ่มยังกลับบ้านทำหน้าที่พ่อโดยไม่มีวันหยุดว่าง ติ๊กมั่นใจในศักยภาพของคนจริงทำจริงอย่างพี่หนุ่ม ต้องเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเราแน่นอนค่ะ วันนี้ติ๊กไม่ห่วงค่ะ พร้อมสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ดูแลลูกแบบไม่เร่งรัด ไม่ทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ เพื่อตัวเองได้แก้ไขปรับปรุงตัว พัฒนาตัวเองไปในทางที่ถูกที่ควร พี่หนุ่มอนุญาตให้เจอลูกได้ในวันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ต่อไปมันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้ว ว่าจะปรับตัวเองได้ไหม ทำให้เชื่อใจว่าเป็นแม่พร้อมดูแลลูกได้ไหม สิ่งที่เราทำกับพี่มันหนักเกินไปจริงๆ ไม่ควรได้การให้อภัยด้วยซ้ำ สุดท้ายนี้ ติ๊กขอให้กำลังใจของติ๊กช่วยเป็นตัวแทนจากติ๊กส่งไปให้พี่หนุ่มด้วยนะคะ สัญญาณที่ดีที่ทุกคนรอคอยกำลังมา